AFP รายงานว่า อิกอร์ โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ได้แถลงผ่านโทรทัศน์รัสเซียเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา แนะนำให้ชาวยูเครนในเมืองหลวงได้อพยพออกจากกรุงเคียฟ โดยกล่าวว่าขณะนี้กองกำลังรัสเซียได้เปิดทางหลวงระหว่างกรุงเคียฟและเมืองวาซิลคีฟ ซึ่งเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกให้แล้ว ชาวยูเครนสามารถใช้เส้นทางนี้อพยพออกจากเมืองได้อย่างปลอดภัย และว่ากองกำลังรัสเซียสามารถควบคุมน่านฟ้ายูเครนได้หมดแล้ว พร้อมกับกล่าวหากองกำลังยูเครนว่าพยายามใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ขณะที่กรุงเคียฟได้ยกเลิกมาตรการเคอร์ฟิวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังนายกเทศมนตรีสั่งให้เคอร์ฟิวมา 2 วันเต็มในช่วงสุดสัปดาห์ โดยประชาชนถูกสั่งห้ามออกจากบ้าน และให้อยู่แต่ในที่หลบภัยใต้ดิน แต่หลังจากที่ยกเลิกเคอร์ฟิวได้เพียงครึ่งชั่วโมง สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นอีก ทำให้ประชาชนต้องวิ่งเข้าที่กำบังอีก โดยยังไม่ทันที่จะออกมาหาซื้ออาหารและข้าวของเครื่องใช้ รายงานระบุว่ามีเสียงระเบิดจากการสู้รบ ระหว่างกองกำลังรัสเซียและยูเครนดังขึ้นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในพื้นที่โดยรอบกรุงเคียฟ แต่ยูเครนยังสามารถป้องกันกรุงเคียฟได้อยู่ ทั้งนี้ยูเครนกล่าวหารัสเซียว่ายังคงใช้ความพยายามรุกคืบเข้าเมืองหลวง ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเปิดเจรจาสงบศึก เช่นเดียวกับเบลารุสที่รับปากจะยุติปฏิบัติการโจมตีระหว่างการเจรจา แต่พอผู้นำยูเครนและเบลารุสวางหูโทรศัพท์เท่านั้น ขีปนาวุธจากเบลารุสก็ลอยข้ามฝั่งมาตกที่ยูเครนทันที ทำให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวว่าเขาแทบจะไม่มีความหวังเลยว่าการเปิดเจรจาวันนี้จะช่วยสงบศึกได้ พร้อมยืนยันว่ายูเครนจะไม่ยอมเสียดินแดนให้รัสเซียอย่างแน่นอน